ยินดีกับชัยชนะของเต็งหนึ่ง เป็นอีกไฟต์หนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าหืดจับเหลือเกินสำหรับเต็งหนึ่งวันนี้
ครับ
นะฮะวันนี้ดูน้ำหนักแล้วเนี่ยขยับมาต่อยในพิกัดหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์
ครับ
เยอะมาก รู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ต่อยเจ็ดสิบเจ็ดมาประมาณห้าหกปีแล้วครับแล้วมาต่อย เจ็ดสิบห้าไฟต์เนี่ยครับในรอบสามสี่ปีครับ
โอ้โห นะเหมือนกับปล่อยขึ้นมา
ใช่ครับ
นะการปล่อยน้ำหนักขึ้นมานี่ สังสังเกตได้ไหมครับว่ามันดูมันอืดไปไหมหรือว่ายังไง
ต่อยเจ็ดสิบเจ็ดมันอืดครับแล้วก็เสียเปรียบไปครับ
อ๋อ
พอมาต่อยร้อยหกห้าก็เริ่มโอเคครับเริ่มเดี๋ยวต้องปรับไปเรื่อยๆครับอีกสักไฟต์สองไฟต์ครับ
อืมนะครับกับคู่ต่อสู้คนเนี้ยนะดูแล้วเป็นไงบ้างตัวมินหน่อง
อึดมากครับ โดนศอกไปโดนหมัดไปก็ยุบเลยก็ไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่ครับ
อืมเขาเก็บอาการดีมาก
ครับผม ใช่ครับ ขนาดโดนนะแทบผมรู้เลยต่อยเต็มๆเลยครับ
นะทั้งต่อยทั้งศอก
ทั้งศอกครับ
นะแผลที่แตกนี่คือศอกแน่นอน
ศอก ใช่ครับ
สับเข้าไปตรงตรงบริเวณหน้าผาก
เขาหัวพุ่งหัวมาครับผมก็ฟันพอดีครับ
นะเลือดออกมาเยอะไหมตอนนั้น
โอ้ผมก็กินเลือดไปจนจะอ้วกกันนะครับ
โอ้โหก็ตอนที่กรรมการยุติแล้วก็ให้ให้แพทย์สนามดูนี่ ในใจคิดอะไรอยู่
คิดคิดว่าต่อยต่อได้ครับเพราะว่าเห็นแล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เลือดเขาไหลเยอะมากเลยครับ
อืมนะแต่ก็ปะทะไปแล้วผ่านไปสองยกเนี่ยตัวเต็งหนึ่งคิดว่าชนะอยู่ไหมหรือว่าไง
ชนะอยู่ครับแค่ว่าแค่แค่มาพลาดเอยยกสามตอนสี่สิบวิสุดท้ายโดนหมัดไปหน่อยนึงครับ
เออเขาก็เร่งเหมือนกันนะยกสุดท้ายเร่งเร่งเหมือนเหมือนเร่งจะน็อกเราอ่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
โดนไปแล้วรู้สึกไง
โดน เอานิดหน่อยครับแต่ก็ฟื้นไว้ครับเพราะว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
อ่าฮะ โอ้แต่ก็ชกเสร็จก็มั่นใจนะว่าชนะ
ครับผมเพราะว่ายกหนึ่งยกสองได้มาหมดเลยครับ
นะ อืมอืมอืมวันเนี้ยถ้าหากว่าคะแนนเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่ดี
ให้สักแปดครับ
ให้สักแปดอีกสองไม่ให้ตรงเพราะอะไร
ยังต่อยไม่ค่อยดีครับยังอืดๆอยู่ครับยังไม่ค่อยฟิตเหมือนเท่าที่เท่าที่ควรครับ
อืม ก็ต้องเอาไปแก้ไขในส่วนนี้แล้วก็การเรื่องเรื่องของน้ำหนักด้วย
ครับ ครับก็ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอ้นะวันนี้ที่บาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ไม่เลยครับไม่ค่อยเจ็บเลยครับ
อือหือก็ยังสบายๆอยู่ไม่เท่าไหร่
เหมือนไฟต์นี้ อันนี้เป็นแผนของเต็งหนึ่งไหมครับ เป็นแผนของก๊อฟอะครับ ที่เน้นจังหวะรอดักสวนนะครับ
ก็ที่แรกที่แรกกะว่ายกยกหนึ่งก็จะดูจังหวะก่อนแล้วเขาเร่งมาครับก็เลยเร่งไปกับเขาเขาเร่งไปกับเขามัน
อ่าฮะ
มันเร่งเยอะเกินไปครับต้องหาจังหวะครับ เพราะเขาเพราะเขาสดกว่าไงผมสามสิบสามแล้วเขาเพิ่งสิบเก้าเอง
อันนี้ อ๋อคือต้นๆที่เราแลกกันนี่คือเราเร่งไปหน่อย
โอ้
ใช่ครับเขาเขาเร่งมาพอดีครับพอโดนศอกแตกปุ๊บเขาก็เร่งมาเลย
อืมอันนี้จริงๆเลยครับ หมดไหมก๊อฟหมดไหมสาม
หมดยกสามหมดอยู่ครับ
โอเคโอเค โอเค
หมดหมดเกลี้ยงเลย
ห่างกันสิบสี่ปีมีผลนะ
ใช่ครับแล้วผมเพิ่งลงมาต่อยหกห้าด้วย เอ้ยเจ็ดห้าด้วย
เออ ครับผมเออคราวนี้ก๊อฟครับ เหมือนก๊อฟคิดว่าเป้าหมายของก๊อฟครับ จะลงไปถึงน้ำหนักเท่าไหร่ครับ คิดว่าจะต่อยในเวทไหนครับ
ก็ ถ้าทำได้เท่าไหร่ก็พยายามทำครับแต่ไฟล์นี้ตอนก่อนไปชั่งใช่ไหมครับ
ครับ
ผมชั่ง ได้เจ็ดสิบสาม
อืม
แล้วพอตอนแล้วผมก็กินน้ำไปชั่งจน เจ็ดเกือบเจ็ดสิบห้าครับ
อืม มีสิทธิ์จะลดไปถึง เจ็ดสิบไหม
ต้องรอดูอะครับเพราะกลัวไม่รู้ไม่รู้ว่ากำลังจะไหวหรือเปล่า ขนาดนี้ลดมาต่อยหกเจ็ดสิบห้ายังหอบๆครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับเพราะอายุเราเยอะแล้วครับ
เอาจริงถ้าเกิดคำนวณดีๆนี่ท้ายท้ายนี่ก็ยังไหวอยู่ไหมถ้าเกิดคำนวณเรี่ยวแรงดีๆนะ
ไหว ไหวครับ
จัดการเรี่ยวแรงดีๆนะครับอืม
ครับ
ครับนะอ่ะวันนี้ไงก็ถือว่าเป็นเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่หลายๆคนก็ลุ้นกันอย่างใจหายใจคว่ำนะว่างั้นนะครับผมนะเอ่อ
ครับ
เต็งหนึ่งอยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยบ้างที่มาลุ้นมาเชียร์ในวันนี้
ก็อยากจะฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่คอยให้ติดให้ให้ติดตามคอยให้กำลังใจแล้วก็ support กันตลอดมาครับ ก็จะทำพยายามทำให้ดีกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆครับผม
ครับผมขอโชคดีครับเต็งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ